คุณเอิญอยู่หลังกูยัง
คงมาแล้วไอ้นั่นเอามาไหมล่ะกางเกงอ่ะ นะ
เดี๋ยวจงกระเบนเดี๋ยวจะคุยอีกที
เกงไทย
ถ้าไม่มีก็ค่อยไปเอาอยู่บ้านเรา
สวัสดีพี่บีครับผม
ไม่มีอยู่นี่น่ะ
เหรอ
ถ้ามีก็คือ
สีเหลืองด้วย
เอานุ่งเอง
จงกระเบนสีเหลือง
นุ่งเองใช่ใช่ก็เอานุ่งเองไง
เอออันนั้นเด้นุ่งเองก็ตัดนั่นแล้วนั่น แม่ ตาย เอาก็จริงมันก็สีเหลืองนี่แหละนั่นเองก็ใส่ได้
โอเค โอ้ย
สวัสดีพี่โน เป็น78ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง13คนครับ
สวัสดีพี่น้องทั้ง300ท่านค่ะ
โอ้
นี่ ตัดศูนย์ออกจากตัว
317ท่าน
มา317พันโอ้จิโรบหนีซะดอก
ของย่าเท่าไหร่
ของย่า85
สวัสดีทั้ง 98 ท่านนะคะ ของยายล่ำเฮ้ย100แล้ว
นี
ล่าสุด่เลยสุดแข่งกันนะ
เอาบัตรที่นี่อยู่ในนี่ไล่ซี่คนพร้อมกัน
รอแท
อะไรนะหนูว่าอะไรนะเมื่อกี้
้
ของยายลำ100 แล้ว
ของแม่ก็ 98 โอ้ของย่าก็98 เนี่ย
ครับ
เหรอของยายลำ101 แล้ว
รอเรามารอเรามาก่อนแก
สวัสดีแม่วันนะคะสวัสดีป้านิดา สวัสดีค่ะแม่แกงสวัสดีค่ะ
เอาคือบ่มีผู้ใดมาคอมเมนต์หนูแม่
ทำไมมัน
แม่มาร์คไปไหนเลยคะนี่แม่มา
ขอบคุณของขวัญจากป้าจ๋านะคะ
อันนี้แม่มาร์คกัน แม่มาร์คไปทันได้เวลา
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะที่ให้หนูนะคะ
แม่มาร์คทันได้เวลาเลยนอนป่านี่นอนอยู่ใกล้ๆกัน
บอกว่า ไม่มาให้หัดทำ
โอ้แม่มาร์คให้หัดคำภาษา แม่มาร์คให้หัดคำภาษาลูกหลาน
เผื่อแม่ไม่สบายจะได้เอาเครื่องสำอางแม่มาทำเอง
หนูก็อันกระเป๋ามันมีอยู่บนบ้านมีกระเป๋าดำมีน้อยนะ กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
มีแต่ว่าเครื่องสำอางหนูอ่ะมันสำหรับเหมาะ
อัน
วันนี้มีกลุ่มปิดนะจ๊ะ
กับสำหรับแต่งแบบใช้ชีวิตประจำวัน
น้องไอแต่งหน้าเก่งจัง
พี่น้องครับวันนี้มีกลุ่มปิด
แม่มันอ่อนอ่ะ
เสียงมีหกเทียเตอร์นะครับ
ยกขึ้นไป อันนี้แต่งสวยงามนี่เขาต้องพินิจพิเนียน
ซีซั่น 3
พี่น้องแต่ว่าถ้าแต่งตล
นี่นะคะตอนนี้
ฝากเข้ากลุ่มหน่อยนะคร
กจะ
ขอบคุณของขวัญนะคะ
ับผมพี่น้องครับทักเข้ากลุ่มใหญ่กลุ่มเสียงมีหกน้ำในเด้อ
อันพ่อเพิ่นว่า แต่เป็นนางเอกไม่ได้ดอกอยากเป็นตลกก็สั่น นางเอก
ตลกต้องโกง
แป้งฝุ่น
สิ่งที่อยากเป็นที่สุดในชีวิตก็คือเป็นตัวโกงเท่านั้น
เขา เรือ
ใช่
เป็นน้องสิ่งเรียนทั้งหลายเด้อยายา
ใส่เด่นบทหลายด้วยล่ะ
บทได้ก็ต้องได้
คนอยากเป็นตัวโกงมาสั่น
ได้
ครับพ่อ
มีแป้งฝุ่นไหม
มีพ่อ
นี่เด็กแป้งเย็น
<laughs>
นี่ต้องขอแม่นะ
อะไรให้เขาหลับไปเลยให้เขาเหนื่อยจากการส่องผู้ชายมาตั้งนานแล้วลูก
สีอะไรนะสีฟูอะไรนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมรอนะ
โอ้ตาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาคุ้มกันไปเนาะแม่
สวัสดีทั้ง400ท่านนะคะ พ่อทอฟฟี่เท่าไหร่แล้ว
ของพ่อ12คนแล้วลูก
โอ้ดีใจมาก ดีใจด้วยนะคะพ่อ
จริงหรือเปล่าครับ
รอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย